สวัสดีครับ วันนี้ก็มา ดูการสาธิตนะครับต่อจากครั้งที่แล้ว นะครับ วันนี้เราจะมาโฟกัสนะครับที่ความสามารถหนึ่งของในWindows Server เวอร์ชันใหม่ๆ ที่จะมาช่วย ปกป้องนะครับลักษณะของ User หรืออะไรหรือสิทธิ์บางอย่างบนโดเมนของเรา นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงฟีเจอร์แล้วก็เทคนิคนะครับที่ปกติแล้วเนี่ยนะมันจะถูกใช้ในการ โจมตีอยู่บ่อยครั้งนะครับก็คือเป็นเทคนิคการขโมย hash นะครับ อย่างเครื่องที่โชว์เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นเครื่อง เดสก์ท็อปตัวหนึ่งนะครับที่ join domain นะครับเรา บนเครื่องเนี้ยนะครับก็คือเราก็จะมี เครื่องเรามี user กรณีที่ว่าสมมุติเป็น attacker นะครับ attacker เนี่ยเขา สามารถยึดเครื่องเครื่องนี้ได้ละ นะครับด้วยใช้เทคนิคอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาสามารถ ทำติดตั้งโปรแกรมนะครับได้สิทธิ์เป็น local admin นะครับสิทธิ์ที่เป็น local admin เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันจะมีเทคนิคในการโจมตี หรือว่าเทคนิคในการยกระดับยกสิทธิ์ตัวเองนะครับที่เรียกว่าเป็น privilege escalation เนี่ยอยู่ได้หลายวิธีนะครับ อันนี้เราก็สมมติ เราสมมุติมาในสถานการณ์ที่ตอนนี้เครื่องเครื่องนี้เขามีสิทธิ์เป็น local admin ละ นะถ้าเกิดลองดูนะครับอย่างในแง่ของ command prompt ในที่เรา issue command whoami เข้าไปเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่า user ที่เขาใช้เนี่ยก็คือเป็นชื่อ user tt tools นะครับก็คือเป็น local admin ของเครื่องนี้นะยังไม่มีใดเกี่ยวกับโดเมนเลย นะครับปกติแล้วเนี่ยนะครับอย่างเครื่องมือที่เขาใช้เนี่ยก็จะมีหลายแบบนะมีหลายแบบที่เขาใช้ในการโจมตี นะเขาก็แต่เครื่องมือตัวหนึ่งที่ใช้สาธิตง่าย หรือเป็นเครื่องมือที่Red Team มักจะใช้กันก็คือตัว Mimikatz นะครับไอ้ Mimikatz เนี่ยนะครับก็คือเป็นโปรแกรมนะครับเราดาวน์โหลดมาลงหรือเอามา compile อะไรก็ได้ นะครับตอนนี้เนี่ยสมมุติว่า attacker เนี่ยเขาได้สิทธิ์เป็น local admin นะครับแล้วก็เขาก็ได้มีการลงโปรแกรม Mimikatz ไว้นะครับMimikatz เนี่ยนะครับมาถึงมันก็ต้องการสิทธิ์นะครับมันก็จะมีการ test ว่าเออตอนนี้คุณมีสิทธิ์เป็น พอที่จะ run command พวกนี้ได้หรือเปล่านะครับตอนนี้จุดประสงค์หลักก็คือเราจะขโมยค่า hash นะครับปกติแล้วถามว่า hash เนี่ยนะเดี๋ยวเรามาลองดูก่อนก็ได้นะครับ เราจะมาขโมยค่า hash นะเพราะฉะนั้นคือ ที่เราจะทำเนี่ยนะครับเราก็จะใช้โปรแกรมนี่แหละนะครับ sk เราใช้ฟังก์ชันนี่แหละนะครับ sekurlsa เนี่ยนะครับทีนี้ก็คืออย่างแรกก็ต้องระบุก่อนนะครับว่าเราจะให้ output มันเนี่ย log ไว้ที่ไฟล์อะไรนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับพอเราสั่งให้มัน execute เนี่ยนะครับมันก็จะทำการ dump นะครับ dump ค่า hash ของ user นะครับที่เคยมาล็อกอินบนเครื่องนี้ไว้นะมาลองดูซิ นะครับว่าตอนนี้เรามีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดดูนะครับในเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอย่างแรกก็คือ user tt tools เนี่ยมีละ นะมี user tt tools นะฮะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็น user ทั่วๆไปนะครับที่มีอยู่ในระบบอยู่แล้วนะครับ ยังไม่มีอะไรที่น่าสนใจนะเป็น user training ก็คือตัวเขาเองทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็คือเราก็ยังไม่ได้อะไรนะครับเรายังไม่มีประโยชน์อะไร ทีนี้คำถามต่อมาก็คือว่าตอนนี้เครื่องเนี้ย ทำยังไงนะครับ แฮกเกอร์เนี่ยถึงจะได้ hash ของคนที่มีสิทธิ์เป็น domain admin มันก็มีหลายหลายทางนะครับอย่างเช่นบางที domain admin อาจจะเคย remote desktop เข้ามานะครับมา service มาอะไรก็แล้วแต่ นะอย่างในเคสเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูในกรณีที่ว่า เดี๋ยวลองสลับไปที่ตัว domain controller นิดนึง นะครับใน domain controller เนี่ยนะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวเราสลับไปที่ตัว domain controller นะครับ อันนี้คือ Domain Controller ของเรา นะครับ วันนี้ก็ยังไม่ค่อยคล่องนิดนึงนะครับ ลองเปลี่ยนมาใช้เป็น OBS นะใน Domain Controller ของเราเนี่ยนะครับWindows เนี่ย Microsoft Windows Server เนี่ยนะครับ มันจะมีฟีเจอร์หนึ่งนะครับ ชื่อว่า Protected User Group นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้กลุ่มนี้แหละนะครับในการ protect ดูนะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าสมมุติตอนนี้นะครับ user ที่เป็นเป้าหมายเนี่ยคือ user นี้นะครับ DCA admin นะครับ DCA admin เนี่ยตอนนี้เขาเป็น domain admin นะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดสมมติ attacker เนี่ยได้ hash ของคนนี้ไปนะครับเขาจะสามารถทำการโจมตีที่เรียกว่าเป็น pass the hash ได้ นะครับ สมมุติตอนนี้นะครับเราทำการ add เข้าไปก่อน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเขาอยู่ในกลุ่มนี้แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ user คนนี้อยู่ใน protected user group นะครับเดี๋ยวเรา add เข้าไป DC admin นะครับตอนนี้ user DC admin เนี่ยอยู่ใน protected user group ละ คือปกติ user ที่เป็นมีสิทธิ์เป็นสูงๆหน่อยนะครับมี privilege หน่อยเนี่ยควรจะอยู่ในกลุ่มนี้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าอยู่ในกลุ่มนี้มันจะมี security ที่เป็น default เนี่ยหลาย ๆ ตัวนะครับที่มันถูก apply เข้ามานะครับโอเค ทีนี้ สมมุติว่าเราตอนนี้เราอยู่บน user ถูก add เข้าไปละนะครับเราจะใช้ remote desktop นะครับใช้ remote desktop connect นะครับเข้าไปที่เครื่องจุด5เนี่ยก็คือจะเป็นเครื่อง ดูกี้เครื่อง tools ดูกี้นะครับเป็นตัว remote desktop สมมุตินี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ถ้าเกิดสมมุติเขาล็อกอินเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดสมมุติเรา ขอล็อกอินก่อน พอเราล็อกอินเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ ได้ก็คือมันจะมี hash ของเราไปติดอยู่บนเครื่องนั้นนะครับแต่จะเห็นว่านะครับ มันจะเห็นว่าจะมี error ขึ้น นะครับมันจะบอกเลยว่า user เนี่ยนะครับอยู่ภายใต้ ตัว Protected User Group นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะบอกว่า restrict เข้าไม่ได้ นะครับทีนี้ถามว่าอ้าวอย่างนี้แปลว่าพอคุณใส่ user ในเป็น Protected User Group เนี่ยแปลว่าคุณจะใช้ RDP ไม่ได้เหรอ นะ Microsoft เขาก็เตรียมไว้นะครับในตัว Remote Desktop เวอร์ชันที่ ใหม่ๆขึ้นเนี่ยนะครับก็ถ้าเกิดสมมุติเราเข้าด้วยชื่อที่เป็น FQDN อย่างเงี้ยนะครับมันจะเข้าได้นะครับโดยที่มันจะมีการเลือก นะครับโปรโตคอลที่ ไม่ทิ้งร่องรอยไว้นะครับพูดง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะครับตอนนี้ผมสามารถถ้าเกิดเห็นข้างหลังใน background ข้างหลังเนี่ยนะครับจะเห็นว่าผม Remote Desktop เข้าไปที่เครื่อง Tools ละนะเห็นว่าชื่อ Training Tool นะตัวนี้เข้าไปได้ละไม่เป็นไรนี้เราออกมานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย จุดประสงค์ของเราคือเดี๋ยวเราจะมาดูซินะครับว่าพอทีนี้เรากลับไปดูที่เครื่อง Tools นะครับที่ทางแฮกเกอร์เขา เข้ามานะครับเข้ามา ยึดไว้นะครับ แล้วเราไปลอง run Mimikatz ดูสักที นะครับดูซิว่าตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยน log file เป็นไฟล์อื่นไว้ก่อน 6 แล้วกันนะครับ แล้วก็ลอง run ดู โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเห็น hash ไหม นะครับไฟล์ที่ว่าเนี่ยคือไฟล์ที่ 6 นะครับ โอเคมี training tool ของเราอันเดิม tt2 นะฮะ training เห็นไหมมี DC admin แล้วนะเห็น user เพิ่มขึ้นมาแล้วจะเห็นว่าพอเมื่อกี้เราล็อกอินผ่าน remote desktop เข้ามาเนี่ย แต่ถ้าเกิดสังเกตดูเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า มันจะไม่มีค่า NTLM hash นะอย่างเมื่อกี้เนี่ยนะครับตัว NTLM hash เนี่ยนะ NTLM hash อันเนี้ยมันเป็นของ user training tool นะครับก็คือเป็นเครื่องที่เป็น local admin อยู่แล้ว hacker เขาได้อยู่แล้วไม่มีประโยชน์ สิ่งที่ hacker เขาอยากได้เนี่ยก็คือเขาอยากได้ DC admin นะครับอยากได้ NTLM ของ DC admin นะโอเคนะไม่มีนะครับจะเห็นว่าไม่มีเลยนะจะไม่มีเดี๋ยวเมื่อกี้ user เนี่ยนะครับมันจะไม่มี NTLM hash นะไอ้ field ที่มันควรจะโชว์เนี่ยนะเพราะอะไรเพราะว่าพอดีถ้าเกิดมันอยู่ใน protected user group เนี่ย นะครับมันก็จะมีการคล้ายๆกับว่า disable มันจะไม่ cache นะครับมันจะไม่ cache ไอ้เจ้า NTLM ไว้ นะเห็นว่าแค่เรา add นะครับแค่เรา add ไอ้ตัว protected user group ไว้เนี่ยนะครับมันก็สามารถ ช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งแล้ว ทีนี้สมมุตินะครับสมมุติว่าถ้านะเดี๋ยวมาดูว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้ add นะสมมุติว่า user นั้นไม่ได้อยู่ใต้ Protected User Group นะครับ เรามาดูว่ามันจะมีความเสียหายสักแค่ไหนเชียว นะครับ โอเคนะครับผมเอา user นี้ออกก่อน นะตอนนี้ DC admin เนี่ยไม่ได้อยู่ ใน Protected User Group ละนะครับ DC admin เนี่ยออกมาแล้วเนี่ยดูอีกทีนะครับ ไม่มีละ นะครับ DC admin ไม่อยู่ใต้ Protected User Group ละนะครับ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าสมมุติว่าเราจะ remote desktop นะเราจะ remote desktop ไป ซึ่งปกติการ remote desktop ไปเนี่ยนะครับ มันก็มีได้หลายทางใช่ไหมอาจจะเหมือนกับว่าเรา remote desktop เข้าไปเนี่ยเพื่อไปทำการ service หรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับโอเคนะครับเรา remote desktop ไป นะครับ โอเคนะครับมันก็มีการเตือนเรื่องของ Certificate ไม่ตรงอะไรเงี้ยนะครับตอนนี้เราเข้าไปได้ละ นะตอนนี้ user DC admin เนี่ยนะครับ remote เข้าไปหาเครื่องนะครับตัวเครื่อง tools ที่เป็น PC แล้วนะแล้วก็ จะเห็นว่าตอนนี้เราเข้าไปโดยที่ user คนนี้ไม่ได้ถูก protect นะครับภายใต้ protected user group นะครับเดี๋ยวเราลองกลับไปดูซิตอนนี้นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้ นะกลับไปใช้เครื่องมือที่เรามีอยู่นะครับเจ้า Mimikatz เนี่ยนะครับตอนนี้เราจะได้อะไรบ้าง นะครับเอาเป็น log file เป็นเวอร์ชันเอาเป็นไฟล์ที่ 7 นะครับ แล้วก็ให้ dump อีกที ไฟล์ที่ 7 นะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดไฟล์ที่ 7 ขึ้นมาดู DC admin DC admin จริงๆ search เอาก็ได้นะครับ DC admin เนี่ยเห็นไหมตอนนี้เราได้ละ user ชื่อ DCA admin เนี่ยนะครับ เราได้ NTLM hash เข้ามาละ นะจะเห็นว่าพอแค่เอา user ออกจาก protected user group ไปเนี่ยนะครับ ก็แปลว่าฟีเจอร์ของ Windows แต่เนี้ยมันต้องเป็นทั้งคู่นะครับ ต้องเป็นทั้ง desktop แล้วก็ทั้ง server ที่ต้องเป็นเวอร์ชันที่มัน match กัน นะครับฟีเจอร์นี้ก็จะ work แต่เข้าใจว่าตั้งแต่ Windows 8เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็บอกแต่ Windows 8 ขึ้นมาเนี่ยนะครับกับWindows Server ก็น่าจะเป็นตระกูลใกล้ๆกันเนี่ยแหละนะครับ มันก็จะ support ฟีเจอร์นี้แหละนะถ้าเกิดสมมุติ Windows เราเป็นนะครับ แล้วเรา on ตรงนั้นมาเนี่ย จะเห็นว่ามันจะไม่ทิ้ง cache ไว้เลย แต่ถ้าเกิดเราไปเผลอนะครับ เราไปเผลอเนี่ยมันก็จะอย่างนี้เขาก็จะได้ NTLM hash เราไปละ นะครับ เดี๋ยวลองก๊อปตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ NTLM hash แล้วถามว่าตัวเนี้ยมันทำอะไรได้บ้าง นะครับอย่างเมื่อกี้นะครับที่ผมโชว์ command prompt เนี่ยนะครับ มาเราลองเอาง่ายๆนะอย่าง PCexec นะครับลองใช้ PCexec เนี่ยในการ remote execute Windows Server เนี่ยเวลามัน trust กันเนี่ยนะครับมันสามารถใช้ remote execute ได้นะครับอย่างเคสเนี่ยลอง remote execute ไป นะครับมันจะบอกว่าไม่ได้นะครับ มันจะบอกว่า permission deny เพราะว่าผมเป็น user tt tools ธรรมดานะทีนี้แต่สิ่งที่จะทำต่อไปก็คือว่าตอนนี้ผมได้ hash ของ user dc admin ละเดี๋ยวผมจะเอา hash เนี่ยนะครับส่งเข้าไปนะครับที่เรียกว่าเป็นการโจมตีแบบ pass the hash นะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับตอนนี้นะครับที่เราต้องทำนะครับเราก็ใช้ตัวนี้เหมือนเดิม securl นะครับ sa นะครับเราใช้โมดูลที่ชื่อว่า pass the hash นะครับ user dc admin นะครับ domain 10.com นะครับแล้วก็ ntlm เนี่ยแปะ hash เข้าไปนะครับตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะใช้วิธี pass the hash นะครับ พาเอา hash ของ dc admin เนี่ยนะครับส่งเข้าไป ntlm ผิดตรงไหน ntlm อ๋อ จุดเกินไปหน่อย นะครับ ตึ๊ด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  <laughs> จุดตรงนี้เกินไปหน่อยเป็นนึกไปมันเป็น option นะครับมันเป็น option มันไม่ใช่ command โอเค นะครับตอนนี้จะเห็นว่าโมดูลตัวนี้ pass the hash เนี่ยนะครับมันก็จะ launch ตัวนี้ขึ้นมาให้ นะเรายังเป็น user เดิมนะครับแต่เราลองมารัน อันนี้จะเห็นว่ามันเป็นคนละ window นะครับจากเมื่อกี้เนี่ย นะที่เรารันเนี่ยนะเมื่อกี้เรารันไอตัว psexec ใช่ไหมครับ เข้าไปหา cd เดี๋ยวไปหาพอร์ตที่เป็น tools ก่อน psexec นะครับแล้วก็เป้าหมายเราคือ 102.168 เอ้ยไม่ใช่ขอโทษ 10.200.200.4 นะครับ เนี่ยเราจะใช้อันเดียวกันเลยนะครับ psexec เข้าไปนะครับแล้วก็ให้มันทำการ launch cmd.exe นะจะเห็นว่าคราวนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการ execute psexec คราวนี้นะครับไอ้เจ้าตัว Mimikatz เมื่อกี้เขาได้ hash ntlm แล้วใช่ไหมครับ เนี่ยลองดูก็ได้นะครับตอนนี้ผมกลายเป็น dc admin ละนะครับนี่ก็คือเป็นลักษณะของเครื่องนะครับเครื่องที่เป็น local นี่แหละนะครับมันทำการขโมยนะฮะขโมยไอตัว hash ntlm hash ใช่ไหมแล้วใช้ hash เนี่ย pass เข้าไปเพื่อ execute ตัว psexec นะครับตอนนี้ก็เท่าว่าผมได้สิทธิ์เป็นเท่ากับ user dc admin ละนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่าจริงๆเนี่ยวิธีจะเห็นว่าการป้องกันอันนี้ไม่ยากเลยนะครับเพียงแค่ว่าเราเข้าไป add user dc admin เนี่ยให้อยู่ในกลุ่ม protected user group เท่านั้นเองนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็ทำให้ ไม่มีการทิ้งร่องรอยนะครับ ไม่มีการทิ้งร่องรอยของ hash เอาไว้นะครับ ก็ไม่สามารถใช้วิธี pass the hash เนี่ยในการโจมตีได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงมี demo สั้นๆ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวในครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันนี้คือวิธีป้องกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีเครื่องมืออะไรนะครับ ที่จะมาช่วยได้อีกนะครับ เป็น step step ต่อไป อันนี้คือวิธีแรกนะครับ ใช้ลักษณะของ Windows เองของ Microsoft เองเนี่ยนะครับ มาทำการป้องกันนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าเกิดมีคำถามอะไรนะครับ ก็ทิ้งไว้ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณสำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ